สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ดูดวงประจำเดือน วันนี้เราจะพาคุณมาสำรวจดวงชะตาของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ ว่าราศีไหนจะกลายเป็นราศีเศรษฐี การเงินรุ่ง รายได้พุ่งแรง และโชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ครั้งนี้เราไม่ได้ดูเพียงคำทำนายทั่วไป แต่จะอ้างอิงจากการเคลื่อนของดวงดาวสำคัญ อย่างดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดี และดาวอาทิตย์ ที่ส่งผลโดยตรงต่อการเงิน การเจรจา และโอกาสความมั่งคั่งของแต่ละราศีครับ
ราศีดวงเศรษฐี เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีพฤษภ ดาวพุธบวกดาวศุกร์เสริมการเงิน ดาวพุธย้ายเข้าตำแหน่งดีตั้งแต่ปลายกันยายน ส่งผลชัดในต้นตุลาทำให้เรื่องการเจรจา การเงิน และสัญญาสำเร็จง่าย ดาวศุกร์เสริมโชคการค้าขาย มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ช่วงพีค หนึ่งถึงสิบสอง ตุลาคม หกแปด เสริมดวง ทำบุญด้วยดอกไม้หอมในวันศุกร์ พกหินหยกสีเขียว ใช้คำพูดมงคลเวลาเริ่มเจรจา ราศีกันย์ ดาวพุธประจำตัวบวกดาวพฤหัสบดีหนุน ดาวพุธเป็นดาวประจำราศีกันย์ พอเข้าสู่ตำแหน่งใหม่ จึงทำให้คำพูด คำเขียน และการสื่อสารกลายเป็นเงิน ดาวพฤหัสบดีช่วยหนุนงานและรายได้มั่นคง ช่วงพีค หนึ่งถึงสิบสี่ ตุลาคม หกแปด เสริมดวง บูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติ บริจาคหนังสือหรืออุปกรณ์การเรียน พกปากกาสีทองเวลาลงนาม ราศีเมษ ดาวอาทิตย์บวกดาวศุกร์เสริมเงินเก็บ ดาวอาทิตย์โคจรสัมพันธ์เรือนการเงิน ทำให้ต้นเดือนตุลาคมการเงินโดดเด่น เก็บเงินได้มากขึ้น ดาวศุกร์ช่วยให้มีรายได้เสริม และโชคจากความเมตตาของผู้ใหญ่ แต่ปลายเดือนดาวอังคารเข้ามา ต้องระวังรายจ่ายกระทันหัน ช่วงพีค หนึ่งถึงสิบ ตุลาคม หกแปด เสริมดวง สวมเสื้อผ้าสีแดงหรือทองในวันอาทิตย์ ทำบุญด้วยการถวายหลอดไฟหรือแสงสว่าง พกธนบัตรหรือเหรียญจากผู้ใหญ่ติดตัว ราศีอื่น ๆ ที่ได้รับผลเสริมหรือต้องระวัง กรกฎ ดาวเสาร์กดทับเรือนครอบครัว รายจ่ายสูง ควรทำบุญบ้านหรือบริจาคของใช้ในครัวเรือน ตุล ดาวพุธช่วยกลางเดือน เหมาะกับการทำสัญญาการเงินหลัง เก้า ตุลาคม พกเครื่องประดับเงินช่วยเสริมดวง พิจิก ดาวอังคารส่งผลแรง พูดตรงเกินไปอาจมีปัญหา แต่มีโอกาสได้เงินจากดีลลับๆ แก้เคล็ดด้วยการสวดมนต์วันอังคาร ธนู งานช้า เงินช้า แต่ปลายเดือนดาวพฤหัสบดีช่วยคลี่คลาย ทำบุญปล่อยปลาหรือไถ่ชีวิตสัตว์จะช่วยเสริม กุมภ์ การเดินทางการนัดหมายสะดุด ใช้ช่วง สิบถึงสิบแปด ตุลาคมเป็นจังหวะดี ควรสวดบูชาพระพิฆเนศก่อนการเดินทาง มีน ระวังการเงินที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ ใช้ช่วงหลัง สิบสอง ตุลาคม ควรพกเครื่องรางน้ำเต้า หรือทำบุญกับเด็กยากไร้ สรุปภาพรวม ราศีเศรษฐีชัดเจนเดือนตุลา พฤษภ กันย์ เมษ ดาวที่ส่งผลหลักคือ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดี ดาวอาทิตย์ ช่วงพลังแรงที่สุด หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคม หกแปด วิธีเสริมดวงรวม ทำบุญด้วยสิ่งของที่เป็นแสงสว่างหรือการศึกษา สวมเสื้อผ้าสีเขียว ฟ้า ทอง แดง ตามวันสำคัญ ใช้คำพูดมงคลเสมอ
และนี่คือคำพยากรณ์ ราศีมีดวงเศรษฐี เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนของดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวพฤหัสบดี และดาวอาทิตย์ ส่งผลโดยตรงต่อการเงินและโชคลาภ อย่าลืมว่าดวงดาวเป็นแนวทาง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการลงมือทำและการเสริมดวงด้วยวิธีที่ถูกต้อง ก็จะช่วยเพิ่มพลังบวกให้มากขึ้น ถ้าชอบพอดแคสต์ตอนนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ